สวัสดีครับเพื่อนๆครับธันข่าวกับผมเดียวธันชนนงามเหลือนะครับมาพูดถึงเรื่องของสินเชื่อออมสินฮะ เดี๋ยวเปิดขั้นตอนกู้ หนึ่งหมื่น บาทผ่าน MyMo ง่ายๆเริ่มวันนี้นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเพราะว่าสินเชื่อออมสินโดยธนาคารออมสินเนี่ยเปิดให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ในอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สามารถที่จะกู้ผ่านแอป MyMo ได้ตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะฮะ ทีนี้ ขั้นตอนนะครับในการที่จะต้องยื่นกู้เนี่ยนะฮะสำหรับสินเชื่อออมสิน ขั้นที่หนึ่งครับคือว่าต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยระบบจะมีการกำหนดวันที่นัดหมายกับลูกค้าล็อกอินเข้าแอป เพื่อกดยื่นขอกู้อีกครั้งครับ ขั้นตอนที่สองคือว่ากดยื่นขอกู้ผ่านแอปตามกำหนดวันที่นัดหมาย จากนั้นคือว่าทางธนาคารออมสินก็จะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบในวันถัดไปผ่านแอป แล้วก็ เอส เอ็ม เอส โดยผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อออมสินสามารถทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านทางแอป แล้วก็รับเงินกู้เข้าบัญชีได้โดยสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วย สำหรับคุณสมบัติครับเพื่อนๆคุณสมบัติของผู้กู้ครับคือว่าต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับสัญชาติไทยกู้คนหนึ่งคือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันด้วยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันผ่อนปรนผู้กู้ไม่ต้องชำระเงินต้นดอกเบี้ยหกงวดแรก แล้วก็กำหนดระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกินสองปีเลยนะครับเปิดให้ยื่นกู้ตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะผ่านทางแอป MyMo คือ เอ็ม วาย เอ็ม โอ ลองไปค้นหาดูหากว่าใครจะกู้โดยที่ไม่ต้องไปติดต่อธนาคารออมสินสาขานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรสายด่วนฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือว่า Facebook ฮะพิมพ์คำว่า จี เอส บี Society นะครับนี่คือรายละเอียดนะฮะของเงินกู้การที่จะเข้าถึง นะอย่าลืมนะฮะคุณสมบัติคืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปด้วยครับ